ช่วงนำเสนอต้นไม้นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอต้น สาวสันทรายนะครับ นี่ฮะ หรือบ้างบางที่ก็จะเรียกว่า ต้นมงกุฎราชินีอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะดูลักษณะของดอกนะครับ วันนี้ออกดอกแล้ว แต่ยังไม่บานนะครับ เดี๋ยวพอบานแล้วจะถ่ายให้ท่านผู้ชมชมอีกครั้งนะครับมาดูดอกกันนะครับ ลักษณะดอกนะครับเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ เป็นเกสรออกมาประมาณนี้แต่ตอนนี้ยังไม่บานนะครับ บานเนี่ยเขาจะแตกออกมาเหมือนเป็นพลุเลยนะครับกระจายเป็นเหมือนแบบดอกไม้ไฟอะไรอย่างเงี้ยใบจะเป็นสีเขียว เข้มเลยนะครับ แต่ใต้ใบเนี่ยจะเป็นสีม่วงๆนะฮะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลักษณะต้นก็จะมีความสูงนะครับ ก็เต็มที่ประมาณ5 เมตรได้นะครับเนี่ยฮะเป็นไม้พุ่มที่มีขนาดเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากก็5 เมตรก็กำลังพอดีนะครับ ก็เหมาะสำหรับปลูกตามบ้านเลยครับ แนะนำครับต้นนี้นะครับ นะฮะแล้วก็ต้นนี้นะผมขอแนะนำนะครับ ถ้าเอาไปปลูกนะ ก็อย่าไปปลูกที่กลางแจ้งมากไปนะครับ ควรจะแบบร่มๆหน่อยนะครับ เขาชอบแดดสลัวๆมากกว่าแดดจ้านะครับนะฮะเนี่ยแล้วการขยายพันธุ์นะครับท่านผู้ชมทางด้านนี้เลย เขาขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อนะครับเห็นไหมเขาแตกออกมาเต็มเลย นะครับท่านผู้ชม นี่ฮะเขาแตกออกมานะครับ แล้วเราก็ไปแยกหน่อออกมาใส่ชำในกระถางนะครับ ก็รอดแล้วนะครับนะฮะประมาณนี้เลย เพราะง่ายนะครับ แต่อยู่ที่ร่มๆชื้นๆนิดหนึ่งนะครับเขาชอบนะฮะท่านผู้ชม ก็ เป็นต้นไม้ที่ผมแนะนำอีกต้นหนึ่งครับ ผมเป็นคนชอบต้นไม้ชอบสัตว์นะครับ เวลาได้จิบกาแฟยามเช้าดูต้นไม้สวยนี่เหมาะเลยนะครับ แล้วใครที่จะเปิดร้านอะไรเงี้ยเอาไปประดับร้านนี่ผมว่าดีนะครับเพราะเป็นไม้มงคลด้วยข้อดีของไม้ชนิดนี้นะครับ คือ เขาเป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับ ก็คือใบของไม่ร่วงนะครับพอนานๆจะแบบ เหี่ยวแห้งทิ้งครับนะฮะแล้วก็อุดมสมบูรณ์เป็นร่มเย็นนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ไปดู ที่ยังไม่แตกออกมานะฝักเล็กๆกว่านี้นะครับเนี่ยจะประมาณนี้เลยก็มาแตกออกมานี้นะครับ สวยงามนะครับ ลำต้นก็จะเป็น สีเขียวจะมีรอยด่างๆที่เป็นปุ่มๆนะครับ สี ของเนื้อไม้สีน้ำตาลนะครับ ส่วนลำต้นแก่แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนประเภทนี้นะครับ ตอนนี้ผมปลูกมาประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ไปขอเขามาไปย้ายหน่อเขามาประมาณที่ว่าไปขุดหน่อประมาณนี้เลยนะขึ้นมาประมาณนี้แล้วไปย้ายมานะครับ เราปลูกไว้ที่ร่มๆหน่อยนะครับใหม่ๆนะฮะเขาชอบน้ำตอนที่เรามาอนุบาลใหม่ๆคือต้องน้ำต้องทุกวันนะครับอย่าห้ามขาดนะเพราะรากเขายังไม่ขยายนะครับ พอรากเขาแข็งแรงแล้วค่อยลงดินครับปลูกไปสักพักใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชม สวยงามนะครับ ก็ตอนที่ผมไปเอามาคือทาง บ้านอ่ะเขาบอกว่าชื่อ ผมเห็นปุ๊บผมจอดเลยนะผมขอจอดปุ๊บผมขอขี่เข้าไปขอเขาเลยบอกว่าพี่ผม เห็นว่ามันมีแยกผมขอหน่อครับได้ไหมเขาเอาแล้วเอาไปเลยเลยถามชื่อเขาว่าเขาบอกว่ามงกุฎราชินีนะครับ แต่ผมไป search ดูก็มีชื่อหนึ่งว่าต้น สาวสันทรายนะครับ สวัสดีครับ